นี่นะครับคือพลอยบุษราคำนะครับ ยังขายได้ครับ ท่านที่อยากได้ก็โทรเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง หก หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด นะครับ นี่ครับดูนะครับพลอยบุษราคำมีรูปร่างอย่างนี้ครับ นี่ครับ พลอยบุษราคำจันเทครับ ท่านที่อยากได้โทรผ่านเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง หก หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด ได้นะครับ นี่นะครับดูรูปร่างของพลอยนะครับ